สุดยอดครับตัวนี้มีโลครึ่งเลยนะครับผม
อันเนี้ย
นี่สุดยอดครับผม
วันเนี้ย
ตะเพียนครับผมไซส์สวยครับไซส์สวยเลยนะครับกินดึงลอกแก๊กเลยนะครับผม โอ้โห สรุปผลงานนะครับอันนี้เป็นผลงานปลารวมนะครับ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วก็น้าที่มีใจรักในการตกปลานะครับผมวันนี้ก็ผมพาทุกท่านนะครับผมมาตกปลากันนะครับอยู่ที่ หมายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ตรงหลังตลาดชัยโยนะครับผม วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ แล้วก็มีน้านักตกปลาก็มาตกกันหลายท่านนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นชมบรรยากาศกันเลยนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป็นสภาพบรรยากาศหมายตกปลานะครับของผมก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ นะครับเอาผ้ามากางนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีร่มนะครับแดดร้อนมากเลยนะครับก็ลงเบ็ดไปทั้งหมด3คันนะครับ แล้วก็จะมีน้าๆนะครับ นักตกปลาอีก4ท่านนะครับผมมีตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงนี้2คนนะครับ แล้วก็มีทางมุมด้านนู้นอีก2คนนะครับ ก็วันนี้หลังจากที่สอบถามน้าเขานะครับก็บอกว่า วันนี้ มีลมนะครับแต่ว่าน้ำไม่เดินนะครับน้ำนิ่งนะครับปลาก็ไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ว่าน้าเขาก็ได้เป็นตะโกกกับพวก ได้ตะโกกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นปลากาตัวหนึ่งนะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็เขาว่าปลาก็เข้าอยู่นะครับเมื่อวานก็ได้กันหลายตัวนะครับ พวกตะโกกกระมังเงี้ยครับตะโกกก็ไซส์ประมาณครึ่งโล6ขีดนะครับ เดี๋ยวนี้มาติดตามรับชมดูนะครับว่าจะมีผลงานให้ <laughs> น้าๆได้ชมกันหรือเปล่านะครับของผมนี่ลงไป3คันตรงนี้นี่ ยังเงียบอยู่เลยนะครับยังไม่มี อาการเลยนะครับ ก็ไปครับเดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้แต้มหรือเปล่านะครับ
โอ้
โอ้โห
เพียนเพียน
ตะเพียนครับ ตะเพียนตะเพียน
เพียน นึกเมนูเลยไงกระเทียมพริกไทยเลยไง search นี่แน่นอนจริง search นี่
ครับผมเนี่ยมาครับนะครับ แต้มแรกครับหลังจากรอมาประมาณ3ชั่วโมงนะครับ ความฝันเราเป็นจริงแล้วครับ <laughs> ตะเพียนครับผมได้สวยครับนะ นี่นะครับของลุงเขาโดนแล้วนะครับเมื่อกี้ลอกออกดังเลยครับ ลองมาดูลุ้นกันครับผม เสียงลอกออกเลยนะครับ ไปดูสายปลาตะโกครับผม <laughs> ตะโกครับตะโก <laughs> ดึงลอกดังเลย <laughs> โอเคครับผม ลุงอะไรตะโกกนะครับ ครับผมลุงก็วัดอีกตัวแล้วนะครับ มารอดูนะครับผมว่าเป็นปลาอะไร โอ้ตะโกกครับ โอ้ยอันนี้สวยครับ <laughs> ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอ้เข้าอีกแล้วครับผมตะโกกอีกแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวดูของลุงนะครับ เมื่อกี้กินลอกออกเลยนะครับพอดีลุงแกไปวัดอีกคันหนึ่งนะครับผมก็เลย มาวัดให้แกนะครับ มาอีกแล้วโอ้โหตะโกครับผม
โกก
นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับนี่ครับเบ็ดลุงเขาครับผม เมื่อ <laughs> กี้แกไปวัดคันนู้นอยู่ครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูอีก คันหนึ่งนะครับ นะครับลุงแกวิ่งมาวัดคันนี้อยู่นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็สายสวยอยู่นะครับ กินคู่เลยครับผม
อ้าวสองแต้มแล้ว
สองแต้มนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผมนะครับอันนี้เป็นกำมังนะครับ ปลากำมังครับผม
ตีไฟหรือเปล่า
ไม่มีใครโดนเลยถ้ากระโดดต้องขันโน้มแล้วกระเบนเกาะหาง โอ้โหเกาะหางจริง
โอ้
นี่ไงเกาะหางมาเลย
ก่อหางมาเลย
ถึงได้ต้านน้ำมา
นี่ไงอ่ะ นี่ไง
<laughs>
โอ้ทั้งไอ้ร้อย
นี่นะครับคาดว่าจะเป็นแบบเรือมุ่งหน้าตรงไปหมายท่าแร่นะครับอันนี้เป็นลำที่3แล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ อันนี้หลานมาสมทบนะครับ2คน มีแต้มครับมีตัวครับมาแล้วครับโหกระมังไซส์สวยครับกระมังไซส์โบ้ครับ นี่โอ้โหมาที่หลังครับมาแล้ว1แต้มสวยๆจัดไปครับ นี่ครับดึงแรงมากเลยครับดึงรอบออกเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
เสิร์ชเหยื่ออะไร
โอ้มีสู้ข้างหน้านี่ครับมีไซส์ครับ เดี๋ยวดูครับ
มากัน
โอ้นึกว่าใคร
โอ้ใหญ่เลย
โอ้
ปลาอะไรเนี่ย
โกก
โกกใหญ่
โอ้ตะโกกใหญ่
โอ้
โกกใหญ่
หอย หอย
โอ้โหไซส์โลครับ
สองเหลืองเลย
สมหวังเหมือนกันนี่นะเสิร์ช
ยอดครับ ใหญ่มากครับตัวนี้เท่าไหร่ได้ครับเนี่ย
โลกว่า
โลกว่า
อันนี้โลกว่า โลสองโลสามเนี่ย
สุดยอดเลยครับนี่ครับ ใหญ่มากครับผม
ลากไม่ได้หยุดเลย
สุดยอดครับมาอีกหนึ่งแต้มครับผมนี่ตกสปิวเอาข้างหน้านี่เลยนะครับเอาอาหารโยนไปนะครับอาหารเม็ดโยนไปแล้วก็ ตัวเบ็ด เกี่ยวอาหารเม็ดนะครับสายสวยครับ นี่ดูครับขึ้นข้างหน้านี่ครับอาหารเม็ดโยนนะครับ นี่ครับของลุงเขานะครับสุดยอดเลยครับสุดยอดครับผม นี่มาเป็นพวงเลยครับคนเดียวเลยครับตะโกกวันนี้
ตะโกกตะโกก
จริงจัง ยังอยู่
อยู่เนี่ยมาดูไซส์กันนะครับ นี่ดึงลอกดังเลยนะครับดึงลอกออกเลย เดี๋ยวมาดูไซส์กันครับว่าจะเป็นตะโกกหรือกระมังนะครับ
ตะโกก มั่ง
อ๋อกระมังครับผมโอ้โหกระมังไซโบ้อยู่ครับ กระมังไซโบ้ สุดยอดครับผมที่หลังดังกว่าครับมาที่หลังผมเนี่ยเสมอกันแล้ว2แต้ม มาอีก1แต้มกระมังครับผมไซส์สวยๆครับ แต้มที่3ครับ นี่ครับผมนานะครับ ตัวนี้ตั้งกล้องไม่ทันนะครับ ตะโกนะครับไซส์สวยเลยนะครับกินดึงลอกแก๊กเลยนะครับผมกินเป็นคันของหลานนะครับ พอดีหลานไม่อยู่นะครับหลานไปซื้อของนะครับ <laughs> ผมก็เลยตั้งกล้องไม่ทันเลยครับต้องรีบไปวัดก่อนนะครับผมเนี่ยไปวัดมาไซส์สวยเลยนะครับตัวนี้ ดึงลอกออกดังเลยนะครับ แต่ของเราไม่กินนะครับกินของหลานนะครับโอเคครับผมมาอีกหนึ่งแต้มนะครับสวยๆนะครับนะ นี่นะครับผลงานของคุณลุงนะครับ
แค่เนี้ย
นี่
วันเนี้ย
สุดยอดครับผมนี่ครับสายสวยๆครับผม
อุ้ยหลุด
นี่ครับอันนี้ผลงานของพี่อีกคนนึงนะครับ เดี๋ยวดูโอ้โหตะโกกไซส์นี้ นี่ครับผม
โลครึ่ง
สุดยอดครับตัวนี้มีโลครึ่งเลยนะครับผม โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับแล้วก็เดี๋ยวมีของแกมีในถุงด้วยโอ้ไซส์สวยอยู่นะครับ โอเค ครับผม มาดูนะครับว่ามีแต้มเปล่าครับ วัดมามีน้ำหนักนะครับ วัดมามีน้ำหนัก ลองดูนะครับ โอ้ยมาอีกแต้มครับผมโอ้กำมังครับ นี่ครับผมต้องยอมเลยนะครับนี่คันเดียวนะครับเบ็ดคันเดียวนะครับกี่ตัวเนี่ย
สี่ตัว
สี่ตัวแล้วครับโอเคครับผมของผมนี่เบ็ด3คันได้ปลา2ตัวครับ ครับผมนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 แล้วนะครับ 5 โมงเย็นนะครับ 5:30 แล้วนะครับก็นะนักตกปลาก็ทยอยกลับกัน หมดแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ผมนะครับแล้วก็หลานอีก2คน นะครับเบ็ดก็จะ มีอยู่5คัน นะครับแต่ว่าผมได้ปลาไปแค่2ตัวเองนะครับ ส่วนหลานก็ได้ไป5ตัวนะครับเป็นกระมัง4ตัวแล้วก็เป็นตะโกกไซส์น่าจะเกือบโลได้มั้ง ตัวหนึ่ง นะครับ แต่ปลาก็เพิ่งมาเริ่มกินช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าผมมาตั้งแต่ 11 โมงนะครับไม่ได้ปลาเลยนะครับ ได้ปลาตะเพียนแต้มแรกก็ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าเกือบบ่าย 3 โมงนะครับ แล้วก็ปลาก็จะเริ่มกินเรื่อยๆกินถึงช่วงเย็น นะครับก็เดี๋ยวมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ ปลาเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่ว่าบรรยากาศที่นี่ก็ สุดยอดเลยนะครับบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็ ฝากเพื่อนๆนักตกปลานะครับทุกคนนะครับที่มาตกกันก็ ถ้านำขยะมาก็รบกวนช่วยเก็บขยะกลับไปด้วยนะครับผมมีถังขยะอยู่ทางด้านบนนะครับ เราจะได้มีหมายดีๆแบบนี้ ให้ตกกันเรื่อยๆนะครับผม นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม นี่ครับนาๆดูนะครับดูปลามันขึ้นนี่ครับ เอาไอ้หัวอาหารปลาดุกเนี่ยครับหัวอาหารปลาเนี่ยโยนไปเนี่ยแล้วเนี่ยหลานก็นั่ง เอาเบ็ดเนี่ยหักไม้แถวๆนี้ครับ ทำเป็นคันเบ็ดแล้วก็ เอาหัวอาหาร โรยลงไปดูปลามันขึ้นนี่ครับเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหดูครับนี่ นะดูดิ เหมือนมาให้อาหารปลาเลยนะครับมันขึ้น เนี่ยครับ ตัวยังใหญ่เลยนะครับ เนี่ย ขึ้นแบบใหญ่ๆนะครับเนี่ยขึ้นมากินอาหารเม็ดกันนะครับเนี่ย ครับผมเนี่ยนะครับกำลังปิดคลิปพอดีนะครับกำลังจะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับนี่ครับผมโดนมาอีกหนึ่งแต้มนะครับตะโกกครับผมโอ้โหวันนี้ต้องยอมครับหมานจริงๆครับเบ็ดคันเดียวครับ โอเคครับผม
ตัวเล็ก
ครับผมก็สรุปผลงานนะครับอันนี้เป็นผลงานปลารวมนะครับอันนี้กระชังนี้ของผมนะครับ2แต้มนะครับตะเพียนแล้วก็กระมังนะครับส่วนอันนี้นะครับของหลานนะครับมาที่หลังนะครับดังกว่านะครับเบ็ดคันเดียวนะครับ ได้กี่ตัวเนี่ยกระมัง1 2 3 4 1 2 3 4 5 6ตัวแล้วก็ตะโกกสายใหญ่ตัวหนึ่งตะโกกสายใหญ่เนี่ยที่ผมวัดให้นะครับ แล้วก็อันนี้ของหลานอีกคนหนึ่งนะครับนี่ ผลงานไม่ขี้เหร่เลยนะครับผลงานปลารวมนะครับ ครับผมนะก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหมายนี้ก็ต้องมาซ้ำนะครับกับเนี่ยผลงานนะครับ ตะโกกนะครับไซส์สวยๆนะครับ นี่ครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ